เอาเบิ่งไว้เบิ่งไว้เฮาบัดนี้
พี่นาพี่นาเอง
เออพี่นาเฮ็ดจังซี่ล่ะเนาะ โอ้ เบิ่งไว้เบิ่งไว้ เอาสวัสดีครับผม สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเด้อ อ่ะตอนนี้นะครับเปาเตยนะครับกำลังอ่า เดินทางไปนะครับ ไปดูทีมงานสาวน้อยนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่ที่ บ้านหนองพระองค์อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับเวลา ห้าโมงแลงนะครับ เบาเตยว่าสิไปหาหลินน้ำพี่น้ำน้องนะครับพี่พี่น้องๆชาวสาวน้อยนะครับได้ยินข่าวว่าเดินทางมาฮอดประมาณช่วงบ่ายๆนะครับมื้อนี้ก็เลยว่าสิไปหาหลินน้ำเพิ่นได้แนวฝากแนวตอนไปนะครับ ว่าสิเป็นซอยจุลาบก้อยซอยแซนะครับ ว่าสิพุ่นละไปหาพ่อหมอดพุ่นละทั้งหลังหันพุ่นละ เออไปหาหลินน้ำทีมงานบ่ว่าสิเป็นเงาะน้อยเหย้าเป็นตะเบิง นะครับ พอกันนะพี่น้องเด้อกำลังเดินทางครับเดี๋ยวไปฮอดงานจังใดเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งอีกรอบนึงนะครับผม ขอบคุณครับ ครับสำหรับ การมองแสดงหมอลำมื้อนี้ครับมาเบิ่งหมอลำพี่น้อง โอ้ นี่คือหลังฮ้านครับบรรยากาศ หาหมองเข้าไปก่อน โอ้มันยายแหลมเฮ็ดหยังนั่นเนาะ นี่ครับหลังฮ้านครับกำลังตั้งเวทีครับพี่น้อง เดี๋ยว ไปหาทีมงานนะครับ นี่เสี่ยเอ็มอยู่ทั้งหลังนี่ เห็นเสี่ยเอ็มแล้ว สวัสดีเสี่ยเอ็มครับ นะครับมาหอดโดนไป หาหมองจอดก่อน <laughs> ครับครับครับ อืมมีสาย อ่ะมาแล้วมาเบิ่งการ ติดตั้งระบบเสียงนะครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ระบบใหม่ไฮดรอลิกครับ โอ้ นะครับบรรยากาศหน้างานครับพี่น้อง มื้อนี้พาทีมงานมาเบิ่งครับ ทีมงานฝ่ายเครื่องเสียง รถแห่น้อยนำมาเบิ่งระบบใหญ่เพิ่นนะครับ มาดูการติดตั้งนะครับ เพื่ออนาคตเฮ็ดรถแห่ไฮดรอลิกคือเพิ่น <laughs> เบิ่งไว้เบิ่งไว้เด้อเราทีมงาน สุดยอดสุดยอด สมัยใหม่ครับพี่น้อง เออเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากที่ต้นไม้มันขวางนะครับ <laughs> เออในที่สุดที่สุดทีมงานก็ทำได้นะครับ ติดต้นไม้นะครับ ตอนแรกเพิ่นว่าเพิ่นสิยกออกนะครับต้นไม้นะครับ <laughs> เออสุดยอดสุดยอด ได้ข้างเดียวไปเปิดฟังอยู่บ้านก็พอแรงแล้วเนาะเนี่ย บรรยากาศยามแลงไปหาย่างเบิ่งบรรยากาศ นี่เด้อพี่น้องเอ้ย เออ บรรยากาศยามแลงๆครับพี่น้องเบิ่งเปียง อยู่ที่ หลังเวทีครับพี่น้องนี่ อื้อหือ กินของหยังเนี่ย
ของเหม็น
อืม
บ่เหม็นบ่แซ่บเลยครับพี่
จั่งใด
เพราะว่าแนวเหม็นเหม็นแซ่บแซ่บ
<laughs>
เหม็นเหม็นลึกๆคือจังปลาหมึกอยู่ในใจทะเล คนมา แม่นแม่นบ่พี่
เออ แม่นแม่นแม่น
แม่นพี่เต้เนาะ
<laughs> นะครับ
โอ้ ยิ่งใหญ่อลังการเนาะ
อืม ป๊าด
โอ้นี่
อันนี้คือเจ้าถิ่นเด้เนี่ย เจ้าถิ่นเด้เนี่ย อืม
นี่ได้ได้แสนวิวแล้วมื้อนี้เด้อเป็นไงเอ้ย ไอ้พี่เต้าจราจรลงมา
อืม หยังล่ะบัดนี้ เอ้า อ๋อ อืม หน่วยพิทักษ์ ผู้กองหน้าฮ้าน แม่นบ่
มื้อนี้มีไม้บ่ครับ ไม้ไม้อยู่ไสไม้อยู่ไสโทษนะ โอ้ไม้
มื้อนี้เลขออกหยังมื้อนี้ มื้อนี้เลขออกหยัง
ห้าหก
ห้าหก
บ่ถึงด้วย
มันออกงวดที่แล้วซั่นน่ะ เป็นผู้กองหน้าฮ้านติบัดนี้ ป๊าดผู้กองหน้าฮ้าน ไสเป็นจั่งใดผู้กองหน้าฮ้านเป็นจั่งใด
เอาลองลองลองมึง มีไม้บ่มีไม้บ่เอาโชว์แหน่ครับเอาไม้มาโชว์นะ
ร้องได้บ่
เอาโชว์ไม้
ไสเบิ่งไมค์แหน่เร็วๆ
ผมเปลี่ยนจากผสมมาเป็นสองร้อยบ่ โอ้
ใส่เอาไมค์เบิ่งก่อนเอาไมค์มาเบิ่งก่อน ใส่ไมค์อยู่ใส่ไมค์อ่ะ โอ้สาดนะปูสาก่อนหมู่เลยตัวนี้ พู้นน่ะ ป๊าดมีฮอดไมค์พร้อมพู้นน่ะ อืม พู้น มีฮอดท่าพร้อมโอ้นี่ล่ะพระเอกสาวน้อย อืมได้ได้ฮอดเสื้อหนึ่งมาแรงพร้อมบัดนี้ ลองเบิ่งลองลองได้บ่ลองเบิ่งได้บ่ โอ้เขาอั่นต่อระบบเสียงอยู่ร้องบ่ทันได้เห็นบ่ อืม เขาต่อระบบเสียงอยู่ทันได้ได้ ป๊าดพระเอกตัวนี้ พู้นน่ะเช็กไมค์แล้วบ่น่ะ พู้นน่ะ <laughs> ป๊าด โอ้
หมอลำก็หมอลำก็มียี่สี่ก็
เอออันนี้อันนี้คณะหยังนี่
ยี่สี่
คณะคณะหยังนี่
หมอลำ
คณะหยัง
น่ารักคน ไอแอม
ฮะ
ไอแอม
โอ้ <laughs> ไป เราไปหากินข้าวกัน แม่มาเบิ่งกันพระเอกหมอลำมาซื้อดอก <laughs>
สุดยอด โอ้ตำรวจตัวนี้ ครับผมผมครับ
ผู้กองหน้าฮ้านยังวะ
ครับผม
จำได้บ่ที่เอาขนมมาให้ชิมมือเปิดวง ที่เอาขนมมาให้ชิมมือเปิดวง
จำได้อยู่
กินข้าวบ่กินข้าวไปครับ
บ่
เอาบ่ลาบงัว <laughs>
ว่าที่แกงปลา
โอ้ แกงปลาติ
อืม
วันนี้เปิดท้องนะเบิ่งเบิ่งหนูสื่อหยังแหน่หนูสิได้เบิ่งสื่อ เปิดภาพหมอ
บ่
แกงปลา
แต่งตัวก่อน ฮะได้อยู่
โอ้นี่บ่
อืม
อืม
มันเนี่ยเปิดภาพหมอออกให้หนูเนี่ยเบิ่งซื่อๆนี่หนู
โอ้ยตัวมันผ้าเบ็ดขาดมันใหญ่กว่านี้
<laughs>
ลากเบ็ดเลียนว่าเป็น
อืม
วิ่งร้อยเมตรไหม